This is the Standard Podcast. Step Life First Time Marathoner สนับสนุนโดย กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต No you can.
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Step Life First Time Marathoner Podcast สำหรับคนที่คิดว่ามาราธอนเป็นเรื่องไกลตัว เราจะทำให้มันใกล้ตัวขึ้น พร้อมทั้งสร้างแรงบันดาลใจให้คุณอยากไปวิ่งมาราธอนสักครั้งในชีวิต ถึงแม้มาราธอนครั้งแรกของคุณอาจจะไม่ได้เกิดในเร็ววันนี้ แต่ขอให้คุณ keep fit เข้าไว้ครับ หาวิธีออกกำลังกายรักษาความฟิต เรียกว่าฟังพอดแคสต์ของเราเมื่อถึงเวลาเราจะได้ออกไปวิ่งกันอย่างสนุกสนาน มีความรู้มีข้อมูลใหม่ๆ เราจะได้มาพิชิตมาราธอนแรกด้วยกันนะครับ เพราะเราเชื่อว่าคุณทำได้ No you can นี่เป็นคำที่ผมจะย้ำตลอดทั้งซีซั่นของพอดแคสต์นี่เลย No you can ให้ผมพูดอีกทีนะครับ No you can ไม่ห้ามผมผมจะพูดไปเรื่อยๆเลยนะครับ <laughs> ผมนั้นในเกตเสพสวัสดิ์ปานรักกวงนิตยานะครับ แล้ววันนี้เช่นเคยอยู่กับพี่ป๊อก อิทธิพล สมุทรทอง แอดมินกรุ๊ป สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า เค ครับ เราจะไปมาราธอนด้วยกัน และหมอเมย์สมิตดา สังขะโพ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสาขาเวชศาสตร์ฟื้นฟู สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีครับน้าเน็กครับ
สวัสดีนะเนค่ะสวัสดีพี่ป๊อก
ในอีพีนี้บอกเลยว่านี่เป็นเรื่องของความเชี่ยวชาญทางตรงของหมอเมย์เลย ก่อนหน้านี้เราได้คุยกันเรื่องเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บอันเกิดจากการวิ่งมาราธอนกันละ แม้แต่นักวิ่งอาชีพหลายคนก็อาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้โดยไม่ทันตั้งตัวนะครับ ถึงแม้จะไม่มีวิธีปิดประตูตายให้กับอาการเหล่านั้นครับ แต่เราก็สามารถลดโอกาสเกิดการบาดเจ็บได้เช่นกันครับ นอกจากเรื่องโภชนาการที่ต้องเติมเข้าไปไม่ให้ขาด การเสริมสร้างกล้ามเนื้อกับร่างกายส่วนต่างๆ ก็สำคัญไม่แพ้กันครับ วันนี้เราจะมาเติมความฟิตและปิดประตูให้อาการบาดเจ็บเหล่านี้เกิดขึ้นน้อยที่สุด เครื่องยนต์ของเราในการวิ่ง ถ้าการวิ่งเราเคลื่อนตัวเปรียบเทียบตัวเองเหมือนรถยนต์ เครื่องยนต์ในที่นี้คงหมายถึงกล้ามเนื้อมั้งครับ เมื่อมีกล้ามเนื้อที่พร้อมใช้งานและมีความมั่นใจ ผมว่าเราก็สามารถไปได้ไกลกว่า ทีนี้เราจะมาดูสิครับ ใน อี พี นี้ว่าเราจะทำให้เครื่องยนต์ของเราทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันแข็งแรงแล้วก็ต้านทานการบาดเจ็บได้ยังไง กล้ามเนื้อส่วนไหนที่ใช้ในการวิ่งมาราธอนครับ พี่ป๊อกหมอเมย์
จริงๆถ้าให้ไปตอบเนี่ย
ครับ
แต่ก่อนเราก็เลยเข้าใจว่ามันเป็นขามั้งเนอะน่องมั้งเนอะ
ครับ
เออต้นขาสะโพกอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วล่ะ เราใช้กล้ามเนื้อแทบทุกส่วนในการออกไปวิ่ง
อืม
ทั้งขาแน่ๆใช้แน่ ขาน่องสะโพกใช้แน่นอน
อืม
ถัดมาระยะหลังที่เรารู้กันอยู่แล้วก็คือกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว
อืม
คือตัวเราจะต้องนิ่ง
ครับ
move ไปข้างหน้า ผ่านการใช้ขาในการส่งแรงให้ตัวเราเคลื่อนไปข้างหน้าได้ รวมถึงแขน แขน กล้ามเนื้อหายใจต่างๆ ซี่โครงพวกนี้เราก็ต้องใช้หมด เพราะว่าเราต้องใช้ในการ
ครับ
เอ่อ เอาออกซิเจนเข้าไปถูกไหมน้าเน็กมันดังนั้นแปลว่าการวิ่งจริงๆอ่ะใช้หมด
ครับ
แต่เมนหลักที่เราใช้หนักๆเนี่ยอาจจะเป็นส่วนขาเสียมากกว่า
อืม
ขากับแกนกลาง
เรียกว่าถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมว่าน่าจะใช้เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์
เหลือแค่หน้าอย่างเดียวเอาไว้ยิ้มตอนแบบกล้องมา ถ้าเกิดว่ากล้องยังไม่มาไม่ต้องใช้
<laughs> ฮะ
เอ่อการปักคว่ำไปได้ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวพอกล้องมาค่อยยิ้ม
ผมเพิ่งได้ยินว่า เออ กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวมีความสำคัญเหมือนกัน ก็อย่างที่เข้าใจเหมือนหมอเมย์แล้วฮะ ก็ขาแล้วมั้ง น่องแล้วมั้ง เท้าแล้วมั้ง อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
จริงๆแล้วมันใช้ทั้งตัวเลย
ใช่
นั่นหมายความว่าในการซ้อมไปเรื่อยๆ ในการทำบ่อยๆ ไปเรื่อยๆ เราอนุมานได้ไหมครับว่าเดี๋ยวทั้งหมดนี้มันก็จะแข็งแรงไปของมันเองแหละ หรือจริงๆแล้วมันมีหลักในการเพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อทุกส่วนที่จำเป็นในการวิ่งยังไงอะครับ
วิ่งอย่างเดียวสมมุติถ้าวิ่งมีทั้งการฝึก basic บางคนก็จะมีโค้ชมีครูที่คอยสอนนะคะครูก็จะสอนว่ามี basic เอ่อ stride นะอ่า stride มี basic ในการทำท่าหลายๆท่าอย่างเช่นเข่าต่ำเข่าสูงดีดส้นพวกนี้มันคือการนึกภาพการวิ่งเคลื่อนไปข้างหน้าออกใช่ไหมคะน้าเน็กมันคือการเอาท่าแต่ละท่าที่เราแยกมาทำอ่ะออกมาสมมติวิ่งเราหมุนเท้าเป็นเหมือนวงรอบในการปั่นจักรยานมันก็คล้ายๆกัน
ครับ
คนที่วิ่ง barefoot แบบวิ่งเท้าเปล่าแบบแบบที่พี่ป๊อกวิ่งจะรู้รู้ดีเพราะมันจะเป็นการเหมือนแตะแล้วก็ดึงขึ้นแตะแล้วก็ดึงขึ้นหมุนเป็นวงรอบดังนั้น
ครับ
เวลาครูเขาสอนครูเขาซ้อมครูก็จะเอาท่าแต่ละช่วงของการวิ่งมาแยกและให้เราทำซ้ำทำซ้ำในท่านั้นอย่างเช่นการยกเข่าสูงหรือดีดส้นเพื่อให้กล้ามเนื้อ hamstring ได้ทำงานซ้ำๆเขาก็จะได้เรียนรู้ว่ามัดเนี้ยมันจะรู้ว่าอ๋อฉันจะต้องใช้พลังงานในจังหวะนี้นะดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นอ่ะส่วนของในจังหวะเอ่อเข่าต่ำก็อาจจะเอาไว้ใช้สำหรับวิ่งช้าๆหรือช่วงจ็อกช่วงผ่อน
ครับ
นั้นในในการฝึก Basic Running มันก็จะใช้เป็นการกระตุ้นระบบประสาทการสั่งการของกล้ามเนื้อแน่นอนมันเป็นการทำซ้ำให้มันคุ้นเคยและได้ความแข็งแรงตามกันไปได้ความทนทานตามกันไปแต่พวกนี้มันก็จะได้แค่ส่วนหนึ่งนั้นบางครั้งเนี่ยถ้าเราวิ่งอย่างเดียวซ้อม basic แล้ว drill แล้ว stride แล้วแต่บางทีอ่ะมันจะขาดความแข็งแรงของส่วนอื่นไปงั้นก่อนที่จะมาถึงตรงนี้จริงๆอยากบอกนะเนกว่ามันไม่ใช่แค่ความแข็งแรงแกนกลางไม่ใช่ความแข็งแรงของขามันมีความยืดหยุ่นด้วยมันมีหัวใจด้วย
อ๋อ อ่างี้งี้ผมประสบการณ์ตรงที่ผมเพิ่งไปทำ test วี โอ ทู Max ละกัน คุณหมอที่ทำ test ให้ผมซึ่งเคยคุยกันใน
หมอแอร์
หมอแอร์นะฮะ ที่เคยคุยกันในพอดแคสต์เนี่ย แกก็ถ่ายคลิปวิดีโอจากทางด้านหลัง แล้วก็ slow motion ให้ผมดู แกบอกว่าผมมีอาการเหมือนเท้ามันข้างในเหมือนเดินแคทวอล์กเหมือนนางแบบเท้าไขว้กันเข้าหากัน
ท่าวิ่ง
อันนั้นเขาเรียก cross over
อ่านั่นแหละฮะ แล้วผมก็บอกเออจริงซะด้วยเพราะรองเท้าด้านในของผมอ่ะมันจะมีจังหวะสีกัน
สึกกว่าแล้วมีสีกัน
สีกัน เขาก็บอกว่าเหตุผลที่ผมเป็นแบบนี้เพราะว่ากล้ามเนื้อสะโพกผม
Weak Weak
ไม่แข็งแรง
ใช่
กล้ามเนื้อกลางสะโพกค่ะในการกางเราไม่ได้กางแบบกางจนเป็นกางขา
ฮะ
แต่การกางของกล้ามเนื้อกลางสะโพกเนี่ยมันแค่กางเพื่อประคองให้มันอยู่ตรงเท่านั้นเอง
ฮะ ฮะ
พอมันอ่อนแรงปั๊บมันก็จะตกเข้ามาไงพอตกเข้ามาขานั่นเองก็จะเข้ามาเสียดสีกัน
อ่า
ถ้าฝึกซ้อมถ้าออกกำลังกายกล้ามเนื้อตรงนั้นให้แข็งแรงนะจะเปลี่ยนท่าวิ่ง
เนี่ยแกก็เลยบอกว่าให้ผมเนี่ยไปออกกำลังกายในท่าเล่นสะโพก ผมก็ฮะเกี่ยวด้วยเหรอวะ ไม่ใช่เพราะว่า ผมจะใช้คำไหนดี ผมก็เข้าใจว่าเมื่อผมวิ่งไปเรื่อยๆแล้วมันจะดีเองเปล่าเลย มันเหมือนจะต้องไปฝึกเพิ่มในส่วนที่มันทำให้มันเกิดผลลัพธ์นี้
ใช่
เพราะว่าสะโพกส่วนนั้นเนี่ยในชีวิตประจำวันจะไม่ได้ใช้เหมือนกับท่าที่หมอเมย์บอกอะคือค่าสไตล์คือค่าเข่าต่ำเข่าสูงชีวิตประจำวันเราไม่ได้ทำเข่าต่ำเข่าสูงดังนั้นเราต้องไปฝึกเพื่อให้กล้ามเนื้อส่วนนั้นได้ใช้รวมถึงสะโพกนั่นเองด้วย
บางทีเนี่ยนะผมทำพอดแคสต์ Step Life เนี่ยผมค่อยๆเข้าใจทีละหน่อยแล้วว่าเออทำไมที่นี่เขาถึงจ้างผมนะ เพราะว่าผมคงคือนักวิ่งซื่อบื้อคนหนึ่ง <laughs> ที่โอเคที่รู้เรื่องวิ่งแหละ จึงสามารถป้อนคำถามได้ แล้วผมก็มีประสบการณ์ซื่อบื้อซื่อบื้อ
ไม่ครับน้าเน็กสรุป
แต่มัน
มากมายที่
ในในในฐานะคนในฐานะคนตอบเนี่ย
ครับ
น้าเน็กสรุปขมวดความได้ดีมากเลยแทนใจหลายๆคนที่เป็นนักวิ่งเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อย่างเช่นในแต่ละ อี พี เนี่ยมีเรื่องซื่อบื้อซื่อบื้อที่ผมเหมือนมานั่งดำเนินรายการไปแล้วหาความรู้ไปด้วยเนี่ยเออผมก็เลยพอฟังหมอแอร์พูดแบบนั้นอ้าวเหรอกลายเป็นว่านี่ผมกำลังฝึกวิ่งแต่ผมไม่ต้องไปเล่นสะโพกเพิ่มเพื่อเพื่อเสริมความแข็งแรง แล้วมันก็เกี่ยวข้องกันจริง
น้าเน็กลองเล่นแล้วน้าเน็กจะเห็นน้ำเห็นเนื้อเลย
ๆครับ
จะวิ่งดีขึ้น
อ่า
แต่รู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่อันนี้พูดเผื่อเพื่อนๆที่เป็นคนทำงานออฟฟิศทุกคนเนี่ยจริงๆร่างกายเราอ่ะมันถูกสร้างมาให้งอสะโพกและงอเข่านึกภาพออกไหมคะมันไม่สามารถเป็นแบบ
ครับ
reverse ลงไปได้ธรรมชาติคือยืนและนั่งก็คืองอสะโพกงอเข่าเข่ามันจะเหยียดไปได้แค่สุดตรงแต่มันจะไม่ได้สามารถเข่าพับขึ้นมาข้างหน้าได้
ครับ
ดังนั้นน่ะธรรมชาติของมนุษย์อ่ะมันก็คือนั่งงอสะโพกงอเข่าการทำกิจวัตรแบบนั้นทุกวันทุกวันในเพื่อนๆที่เป็นสายออฟฟิศฟังฟังเนี่ยลองสำรวจตัวเองดูว่าคุณนั่งนานเกินไปจนกล้ามเนื้องอสะโพกมันตึงมากมันจะส่งสัญญาณประสาทบางส่วนทำให้กล้ามเนื้อก้นของเราอ่อนแอหรือวีคเป็นเหตุผลว่าทำไมน้าเน็กถึงเทสออกมาแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็ดูวิดีโอออกมาเขาจะเห็นเลยว่ากล้ามเนื้อกลางสะโพกของเราอ่ะของคนที่นั่งนานๆอ่ะจะอ่อนแอไปบอกเลยว่าประชากรส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นแล้วเวลาเราพยายามเอากล้ามเนื้อที่เรามีอ่ะออกไปวิ่งการวิ่งห้าโลสิบโลอาจจะไม่เป็นปัญหาแต่การวิ่งในระยะที่มัน challenge ตัวเองไปเรื่อยๆอันนั้นจะแปลว่าเราจะเค้นละเราจะต้องรีดทุกอย่างออกมาในวันที่เราวิ่งถึงกิโลสามสิบห้า แล้วเราเคยเห็นเพื่อนที่วิ่งเหมือนปัดเหมือนเป็ดไหมคะ วิ่งแล้วปัดในในคนที่กำลังเข้าเส้นชัยแสดงว่า กล้ามเนื้อเขาใช้จนมันแบบไม่เหลือแล้วอ่ะจนกล้ามเนื้อกลางสะโพกมันก็ไม่ไหวนะน่องก็ไม่ไหวมันเลยสูญเสีย อ่าแพทเทิร์นการวิ่งไปหมด
ครับ
ดังนั้นตรงนี้แหละ ก้นที่อ่อนแอ กล้ามเนื้อ hamstring ที่ตึงกล้ามเนื้อน่องที่ตึงพวกนี้เป็น เป็นเหตุผลของการบาดเจ็บที่ง่าย ดังนั้นจริงๆเราป้องกันได้หมดเลย
ครับ
ก่อนที่ใครบางคนเพื่อนๆที่ฟังอยู่อยากจะมาเริ่มวิ่งมาราธอนกับพวกเรา ลองยืดกล้ามเนื้อให้มากขึ้นจากที่ไม่เคยทำเลยอาจจะลองเริ่มโยคะก่อนสักสิบนาทีสิบห้านาทีทุกวันทำทุกวันนะไม่มีคำว่าแบบไม่ทำแต่ทำน้อยทำมาก
ครับ
ขอให้ทำเพิ่มความยืดหยุ่นก่อนนั้นเพื่อนๆจะเห็นว่าการเพิ่มความยืดหยุ่นการเพิ่มความแข็งแรง เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราวิ่งมาราธอนอย่างไม่บาดเจ็บ
เนี่ยผมก็ได้แต่คิดถึงตัวเองแล้วก็ในฐานะนักวิ่งซื่อบื้อซื่อบื้อคนหนึ่งก็คือผมก็แค่ใส่รองเท้าแล้วก็
ออกไปวิ่ง
ออกไปเลยโดยที่ไม่ได้ยืดเหยียดอะไรก่อนเลยซึ่ง ไม่ดีเลย
น้าเน็กแต่มันคือธรรมชาติไม่มีใครจะมาอ๋อเดี๋ยวต้องเรียนโยคะก่อนยืดเหยียดก่อนแล้วก็สร้างความแข็งแรงก่อนแล้วค่อยออกไปวิ่ง
ครับ
เราต่างเริ่มในสิ่งที่เราอยากทำก่อนถูกแล้วค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเรามีโอกาสหาความรู้หรือเรามีโอกาสฟังพอดแคสต์ดีๆเราก็จะรู้ว่าเพื่อนๆจะรู้ว่าไม่ใช่แค่เราออกไปวิ่งนะแล้วก็ไม่ใช่ว่าอยากจะวิ่ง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  เราต้องยืดหยุ่นด้วยเราต้องสร้างความยืดหยุ่นให้กับกล้ามเนื้อมัดที่ต้องยืด
ผมอะ
สร้างความแข็งแรงให้มัดที่ต้องแข็งแรงดังนั้นเขาจะต่างกัน หน้าที่ที่เราจะต้องให้งานที่เราต้องให้เขาต่างกัน ในนี้เคยมีเพื่อนกลุ่มที่มันเอาแต่อู้งานไหมคะ
โอ้เป็นประจำฮะนั่นคือชีวิตผมเลยฮะ
มันจะต้องมีหนึ่งคนในกลุ่มห้าคนมันตัวแสบเลยอู้อย่างเดียวเมื่อไหร่ทำงานกลุ่ม ไม่เป็นไรเพื่อนทำไปสี่มัดสี่มัดที่เหลือทำไป ฉันไม่ต้องทำฉันก็วิ่งได้ฉันไม่ต้องทำมันก็วิ่งได้นี่เออเขาก็วิ่งได้เราก็วิ่งได้
อืม ครับ
แต่ ถ้าเราอยากจะให้เขาคนนี้ ทำงานจริงๆจังๆเราต้องให้งานเดี่ยวเหมือนที่ครูชอบให้งานเดี่ยวพวกเราพอเวลาเราทำงานกลุ่มเราจะอู้อู้ได้เพราะมีเพื่อนช่วยทำนั้นกล้ามเนื้อสะโพกกลางสะโพกของน้าเน็กคือมัดที่จอมอู้
อืม
นั้นน้าเน็กจึงต้องไปสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อกลางสะโพกมัดใดมัดหนึ่งมัดเดียว
อ่ะอย่างในกรณีผมผมควรจะต้อง หมอแอร์ไม่ได้บอกซะด้วยก็แค่ไล่ผมไปทำอะไรกับสะโพกตัวเองแต่ก็ไม่ได้บอกด้วยว่าทำอะไรผมก็เลยก็เลยแค่เกาตูดเล่นเท่านั้นเองแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นเลยผมต้องทำอะไรกับสะโพกผมครับ
จริงๆง่ายมากนะในแค่มาเน็กยืนธรรมดาเราก็แค่กางสะโพกออกไปข้างๆในจังหวะที่กางขึ้นหุบลงแค่นั้นเอง มันก็เป็นการบริหารกล้ามเนื้อกลางสะโพกแล้วมัดเดียว
อ๋อก็คือการยืนแล้วก็เปิดขา
กางออกไปอ่าเพื่อนๆต้องการภาพประกอบของน้าเน็กไหมคะ
ด้านข้าง เหมือนลักษณะเหมือนซ้อมบัลเล่ต์ก็
ใช่
ยืน
คือเหมือน
ใช่ยืน
ยืน
ยืนแล้วเราก็กางขาออกไป
หมอฮะ นี่เราทำงานผ่านเสียงฮะคุณไม่ต้องแสดงท่าทางเพ
<laughs>
<laughs> อันนี้ยืนขึ้นเลย
ราะว่า มันจะดูเป็นละครวิทยุเอางี้เอางี้
ไม่ อยากจะทำให้น้าดูเหมือนน้าจะได้กลับไปทำงานได้
หมอครับคุณทำผมจะใช้ความสามารถผมอธิบายภาพ
อธิบายอา ยืน
โอเคเริ่มต้นตอนนี้ภาพที่ผมเห็นสุภาพสตรีที่น่ารักมากกำลังยืน แล้วก็ช่วยขยับไมค์คุณด้วยฮะกำลังยืนถ้าถ้าเป็นเทรนด์ยุคเก้าสิบถ้าเป็นมุกบูลลี่คือเอ๊ะยืนแล้วเหรอนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แต่เราจะแต่เราจะไม่ทำอย่างนั้นอ่ะแทนที่เธอยืนแล้วเธอยิ้มมาทางผมแล้วผมก็เขินอยู่
ร้าย อ่ะ แล้วก็กางขาออกแค่นี้เอง
สิ่งที่เธอทำเธอเธอเปิดขาออกด้านข้าง
ใช่ กางออก
อ่าดู
แค่นี้
ดูจากองศาแล้วเธอเปิดออกมาแค่สี่สิบห้าองศาเท่านั้นเองจากขาหลักที่ยืนอยู่
เอียงด้านหลัง
น้าคะ น้าลองยืนแล้วน้าลองจะลองเปิด เก้าสิบ เนี่ยมันเปิดไม่ได้หรอก เพราะองศา
ถ้าจะเปิด
การกางมันจะได้แค่นั้น <chuckles>
ถ้าจะเปิดเก้าสิบองศาแนะนำให้คุณอยู่ในคณะบัลเล่บอชอยของรัสเซียนะฮะคุณจะทำได้โอเค
มันจะไม่ได้มากนัก เราก็แค่ประมาณนี้พอแล้ว
เปิดสี่สิบห้าเปิดไปตรงๆครับ
สี่สิบห้าถึงหกสิบ ได้แค่นี้ประมาณนี้
โอเค
แต่ที่สำคัญอีกอันนึงนะ ต้องเอน เอนขาไปข้างหลังนิดนึง คือองศาเราเนี่ย
อ๋อ
องศาเราจะไม่ได้เปิดไปหน้านะ
ตอนนี้หน้าตรงนะฮะเธอเปิดขาออกสี่สิบห้าองศาแต่ด้านข้างเราจะเห็นว่า
มันค่อนไปข้างหลังนิดนึง
ขา ขาที่เปิดขาที่เปิดก็อยู่ทำมุมสี่สิบห้าองศาดุดกันกับขาหลัก
<chuckles> พูดง่ายไม่พูดง่ายไม่ใช่ยืนแล้วกาง
โอเค
กางขาออกเข้ามาแล้วต้องเอียง
โชคดีแล้วกันที่ผมเรียนสายวิทย์โอเคผมอธิบายเรื่องนี้ได้อย่างดีมา
<chuckles> ต้องเอียงด้าน สี่สิบห้า องศา
อ่าสี่สิบห้าอง
และหลังจากนี้ต้องยืนพูดไปเรื่อยๆเลยเปล่าคะ
สี่สิบห้าองศาทั้งมุมขนานและมุมเยื้องไปด้านหลัง
ใช่ประมาณ
อืม
จริงๆเลื่อนไปข้างหลังประมาณแบบ สิบห้า องศาถึง สามสิบ องศาก็ได้แค่นี้ก็เพียงพอ
โอเค แล้วทำมีมีทำเป็นเซตหรืออะไรยังไงไหมฮะ
ใช่ จำนวนครั้งเนี่ยนะก็จะเริ่มจาก สิบ ครั้งก่อน ปกติเวลาเราเล่นเวทกัน เราก็จะเริ่มจากประมาณ สิบ ครั้ง
ครับ
แล้วก็เพิ่มจำนวนครั้งไปเรื่อยๆ จนนะเริ่มรู้สึกเมื่อย และนะก็ทนไปอีกสัก สอง ครั้งถึง สาม ครั้ง
ครับ
สมมติว่าถ้าทำได้สัก สิบ ครั้ง แล้วก็เริ่มเมื่อยนิดๆ โอเค ลองไล่ไปถึงสัก สิบห้า
ครับ
สิบห้า ครั้งที่ สิบสี่ สิบห้า เริ่มไม่ไหวแล้วเมื่อยมาก ตึงๆๆ เอาแค่นี้
ครับ
แล้วเราก็ทำ สาม ครั้ง สาม เซต
ครับ
ก็เหมือนการเล่นเวทธรรมดาทั่วไป สำหรับเพื่อนๆที่เคยเล่นเวทก็คงจะพอรู้
อธิบายภาพต่อคือตอนนี้คือหมอเมย์ไม่นั่งแล้วนะฮะเธอยืน
คือตอนนี้คือกำลังเดี๋ยวกันนะเอาอันนี้ก็
เธอ เธอเหมือนยืนปาฐกถาอะไรบางอย่างโอเคตอนนี้เธอกำลังจะกลับสู่ท่านั่งนะฮะโอเคระบบเสียงเธออาจจะวูบวาบนิดหนึ่งเพราะว่าเธอนั่งไปจูนไมค์ไปอ๋อนี่ก็คือการให้งานเดี่ยว
ให้งานเดี่ยว อันนี้คือ keyword ที่คนส่วนใหญ่อะไม่ค่อยรู้และไปเล่นแต่ squat
อ่ะกลับมาที่เรื่องการให้งานเดี่ยวคือเขาเรียกว่าฟิตเจาะเป็นส่วนๆที่เรามีปัญหาทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าส่วนไหนของเราบกพร่องคุณภาพของการวิ่งถ้าวิ่งและอาการบาดเจ็บของเราจะฟ้องใช่ไหมฮะว่าส่วนไหนเราบกพร่อง
ใช่ ใช่ ถ้าเรา
อย่าง อย่างพี่ป๊อกเนี่ยเป็นนักวิ่งมืออาชีพเนี่ยพอจะเดาได้ไหมฮะว่ากล้ามเนื้อคงจะเหนียวเหมือนไก่บ้านแล้วเขาจะไม่มีวันเจ็บอีกแล้วหรือเปล่าฮะเขาทำมาทั้งชีวิตของเขา ใช่ไหมฮะ พี่ป๊อกก็จะไม่มีวันเจ็บอีกแล้ว เพราะว่ามันเหนียวเป็นไก่บ้านแล้ว หรือครูนะ
ถามว่าจุดไหนที่มันยังไม่เจ็บ
<chuckles>
วันนี้ยังเจ็บอยู่ไหมฮะในการซ้อมมาทั้งชีวิต
ยังเจ็บ ยัง ยังเจ็บอยู่ครับ
ยังเจ็บอยู่เหรอครับ
ยัง ยังเจ็บอยู่ครับ <chuckles>
ครับ ผมอย่างอย่างผมเดาเอาว่าระดับแบบพี่ป๊อกเนี่ย คือทุกส่วนมันคงใช้งานกันมาอย่างครบครัน แล้วมันน่าจะ
ยก
มันยังจะเจ็บอยู่อีกเหรอฮะ
เอ่อ ผมยกตัวอย่างการบาดเจ็บ อ่า ครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้น แล้วก็ อ่า ยัง ยังเหมือนยังมีค้างอยู่ต่อเนื่อง ก็คือไปซ้อมวิ่งที่สุรินทร์ ยกตัวอย่างที่สุรินทร์ เพราะว่าจะมีน้องคนหนึ่งวิ่ง พอนักวิ่งเนี่ยทุกคนจะรู้กัน เช่น มาจึ๊ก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 มาข้างๆเราเนี่ย เหมือนมันเหมือนแข่งรถอะ มา มาบึ้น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 ข้างๆนะเอาละได้โอกาสเลยเขาเด็กกว่าด้วยนะ
อืมอืม อืม
โอ้โหนี่เราไล่เลย
อืม
พอเริ่มไล่ปั๊บ เขาก็รู้ว่าเราไล่ เขาก็หนี เริ่มบาดเจ็บแล้วนะเพราะเราไปใช้หนึ่งเพิ่มความเร็ว
อ๋อ
เอ่อ เร็วเกินไป ใช้กล้ามเนื้อที่ยังไม่เคยถูกใช้ เพราะที่จริงถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ย เราต้องไปฝึกตั้งแต่ interval fartlek อะไรเงี้ย แต่นี่ไม่เราเร่งปุ๊บ
อ๋อ อารมณ์เหมือนแบบว่าคุณผู้ฟังลองนึกภาพนะฮะ โดยเฉพาะคุณผู้ฟังที่ชอบความซิ่งเนี่ย เวลามีรถซิ่งมาฮึ่มๆอยู่ข้างหลังเรา เราก็ต้องมีการสักนิดนึงอะไรแบบนี้
สักนิดหนึ่งใครอาจจะ อาจจะทำให้บาดเจ็บได้ซึ่ง
เด็กมันจะมาปีนเกลียว
<chuckles>
พี่ป๊อกก็เลยมีการสับโชว์สับโชว์นิดหน่อยเลยเจ็บ
ปล่อยปล่อยเขาปีนนะครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ยกตัวอย่างอันนี้เนี่ย เพราะว่ามันเคย เพราะว่ามันเคยเกิดเหตุที่ทำให้บาดเจ็บ
ฮะ
ข้อพับเข่าด้านใน ซึ่งก็ยังบาดเจ็บ ซึ่งมันก็ยังบาดเจ็บ แล้วก็หายไปแล้วก็บาดเจ็บ มันเกิดจากเหตุนี้ครับ ยังจำได้อยู่
อ๋อ
มันก็วนมาว่าหนึ่งเราใช้ชีวิตประจำวันนั่ง
ครับ
สองเรายืดเหยียดน้อยอ่าสามเราไม่ได้สร้างความแข็งแรงพวกนี้มันก็จะวนๆกันไปรวมถึงอายุที่มากขึ้น
ครับ ครับ
นั้นพอธรรมชาติของเราเวลาอายุเยอะขึ้นการฟื้นฟูการ healing มันช้านั้นเราต้องใช้เวลามากกว่าคนปกติหรือคนทั่วไป
ครับ
นั้นแต่ละคนก็ไม่เท่ากันดังนั้นอย่างเพื่อนๆฟังอยู่ก็อาจจะลองประเมินตัวเองดูว่าเอ๊ะตอนนี้เรากำลังวิ่งอยู่ในถึงจุดไหนเรามีการบาดเจ็บมาก่อนไหมถ้าตอนนี้เรามีการบาดเจ็บอยู่อยากให้ลองหันมองดูว่าอะไรที่เราควรต้องทำอะไรที่เราควรทำกับอะไรที่เราอยากทำมันต่างกัน
ครับ
วิ่งเราอยากวิ่งก็ออกไปวิ่งทุกวันแต่สิ่งที่ควรต้องทำการยืดเหยียดการสร้างความแข็งแรงการปรับสมดุลของกล้ามเนื้อเพื่อให้เราได้วิ่งได้นานๆเพื่อให้เราได้ยังวิ่งสนุกยังมีความสุขกับการวิ่งอยู่
ในแง่นี้มีคนฝากคำถามมาครับว่าการเล่นกีฬาชนิดอื่นควบคู่กันไปด้วยเนี่ยมันมันจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่สำคัญกับการวิ่งไหมครับ อย่างเช่นการว่ายน้ำการปั่นจักรยานหรืออะไรก็ตามแต่มีคำแนะนำยังไงไหมฮะ
ไปยกเวท ไปปั่นจักรยาน ไปว่ายน้ำ พวกเหล่านี้ควรทำครับ
มันมีอยู่ช่วงนึงที่ผมเหมือนมีอาการบาดเจ็บแล้วก็แต่ก็ไม่อยากหยุดซ้อมก็เลยไปเล่นกีฬาชนิดอื่น
ครับ
แล้วก็พบว่าสนุกเกอร์เป็นกีฬาที่ได้เดินรอบโต๊ะเลย
<chuckles> ครับผม
ก็เลยชวนปิงปองไปซ้อม
<chuckles>
ส่งผลเสียครับ
ครับ
ตังค์หมดกระเป๋าเลยครับ
<chuckles>
<laughs> ไม่ได้อะไรเลยครับ <laughs> ไม่แนะนำนะครับคุณผู้ฟังครับ โอเค ก็คือ
Cross training จะเป็นแบบกีฬาอื่น อาจจะเป็นว่ายน้ำจริงๆอ่ะเป็นเหมือนการใช้เครื่อง
ครับ
elliptical การโยก เครื่องโยกเขาจะเรียกเรื่อง cross training
ครับ
หรืออาจจะเป็นการแค่ปั่นจักรยานเบาๆหรือเป็นการว่ายน้ำก็คือทดแทนการ
ครับ
cardio training ด้วยการออกกำลังกายมัดอื่น
ครับ ครับ
เราใช้มัดอื่นบ้าง หรือใช้กลุ่มกล้ามเนื้อมัดส่วนอื่นที่มันไม่คุ้นเคย
ครับ
อ่าแต่ไอ้ส่วนที่เมื่อกี้แนะนำนะในในการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสะโพกเฉพาะส่วน
ครับ
อันเนี้ยต้องทำเสริมลงไป
อืม
มันไม่เหมือนกันนะคะ มันคนละอันกัน
เอาอย่างนี้ละกัน เพื่อให้คุณผู้ฟังได้นึกออกว่าไออาการบาดเจ็บที่มันฟ้องโดยร่างกายของเราเนี่ย มันจะต้องไปเสริมสร้างความแข็งแรงตรงไหน เพื่อให้คุณผู้ฟังจะได้เห็นภาพนะครับ อย่างเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างแล้ว ผมมีอาการวิ่งขาไขว้กัน อ๋อ สะโพกผมไม่แข็งแรง อ่ะ เจ็บหน้าแข้ง
อืม
เกิดจากอะไรครับ
จริงๆเจ็บหน้าแข้งเราดูได้ว่าแข้งในแข้งนอก แต่ส่วนใหญ่มันมักจะสัมพันธ์กันกับ หนึ่ง การเพิ่มความเร็วของเจ้าตัวคนนั้น
ครับ
สอง การเพิ่มระยะของเจ้าตัวคนนั้น
ครับ
นะคะ แล้วก็อาจจะสัมพันธ์กับรองเท้านิดหน่อย ถ้ารองเท้าเป็นตัวส่งให้เราเร็วขึ้นไปอีก
ครับ
นั้นความเค้นของกล้ามเนื้อมันก็จะมากขึ้น
ครับ
แต่วนกลับมา ถ้าสะโพกแข็งแรงพอการใช้กล้ามเนื้อน่องเราจะน้อยลง แต่พอสะโพกเราไม่แข็งแรง อันนี้แบบลึกไปอีกนะนะ ถ้าสะโพกเราไม่แข็งแรงอ่ะ เราก็จะใช้กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าแทนเราจะใช้น่องแทน
ครับ
ดังนั้นส่วนหนึ่งของการเจ็บหน้าแข้งก็คือการที่แกนกลางและกล้ามเนื้อสะโพกทั้งหมดอ่ะไม่แข็งแรง นั้นสุดท้ายไม่ว่าจะเจ็บอะไรก็ตาม อยากให้เพื่อนๆวนกลับมานึกอะไรไม่ออกวนกลับมาที่แกนกลางและกล้ามเนื้อสะโพกก่อน
ครับ
แก้ส่วนนั้นหลายๆเคสปรับลดระยะ ปรับลดความเร็ว ปรับเรื่องการออกกำลังสร้างความแข็งแรงเพิ่มเติมเข้าไป
ครับ
ไม่ต้องมาหาหมอเมย์เลย
พี่ป๊อกสังเกตไหมว่า อี พี นี้เธอเฉิดฉาย เหมือนมีแสงอะไรออกมาจากตัวเธอ
<chuckles> มันเป็น
มันเป็นงานชำนาญเธอจริงๆ
งานเลยครับ
งั้นขออนุญาตถามถึงงานของหมอเมย์แล้วกันนะฮะ บรรดาสายวิ่งเจ็บอะไรกันมาที่มาหากันบ่อย
ไฮไลท์หลักๆถ้าเป็นสายวิ่งจะมี
ๆครับ
ไอ ที band เจ็บข้างเข่าด้านนอก สอง เจ็บส้นเท้ารองช้ำ
ครับ
สาม เจ็บข้างแข้งก็คือ shin splint ที่น้าเน็กพูดถึง
ครับ ครับ
อาจจะมีเจ็บ hamstring แล้วก็เจ็บสะโพกก็มี ส่วนหลักๆจะอยู่ประมาณนี้
ครับ ซึ่งคำแนะนำของหมอเมย์ก็คือ ก็คือการให้งานเดี่ยวไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อเฉพาะแต่ละส่วนนั้น
ถ้า ใช่ ถ้าพูดหลักๆดูคร่าวๆกันแค่เนี้ย
ครับ
ก็เพื่อนๆลองดูว่าขาดส่วนไหนเติมความแข็งแรงส่วนนั้น
ครับ
ตรงไหนเกินตึงเกินให้ยืดออก ตรงไหนขาดให้ใส่เขาเข้าไป ใส่ความแข็งแรงเข้าไป
อ่า
อันไหนตึงเกินไปให้ยืดออก แค่นั้นเอง ก็ stretching ยืดเหยียดธรรมดาที่เรามีท่าเยอะแยะตามอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว
ผมเคยมีโอกาสได้ไปถ่ายคลิปกับครูเปิ้ล ครูเปิ้ลคือสุภาพสตรีที่ประคับประคองผมตั้งแต่ first เท็น เค แล้วก็ first half ในงานเก้านะฮะ แล้วก็เช้าเช้าเธออยู่ที่สวนลุม ย้ำว่าช่วงเช้านะครับ หลายคนเอ๊ะ ครูเปิ้ลปกติอยู่แถวสวนลุม กลางคืนหรือกลางวัน ซึ่งไปถามทะลึ่งแบบนั้นผม เอามือตีปากอย่าลบหลู่ครูผม เธอจะอยู่ช่วงเช้าเช้า พบว่าเราวิ่งกันอยู่แค่สิบกิโลเท่านั้นแหละฮะ แต่เวลาในการยืดเหยียดก่อนและหลังวิ่งเนี่ยนานกว่าวิ่งซะอีก โอ้โห เธอมีประมาณร้อยท่าเลยฮะ ดูเธอดูให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ซึ่งมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมฮะ ในเรื่องของการยืดเหยียดก่อนและหลังจากการวิ่ง
เอ่อครูเปิ้ลเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ดีมากเลยครับครูเปิ้ลเป็นครูโยคะดังนั้นเนี่ย
เอ้าเหรอฮะ
อ่าใช่ใช่ครับครูเปิ้ลนี่
อ๋อผมว่าแล้ว ผมว่าแล้วเชียว
<laughs>
ผมว่าแล้วเชียว
ครูครูครูเปิ้ล
เอ๊ะหรือเธอจะพยายามจะขายคอร์สนะ
<laughs> ผมว่านะ
เธอไม่ได้มีเจตนานั้นใช่ไหมฮะ
น้าต้องไปเรียนโยคะกับครูเปิ้ลเพราะครูเปิ้ลเป็นครูโยคะที่สอนมาเป็นสิบปีนะแล้วก็
อ๋อ
มากกว่า สิบปีนะน่าจะ
มากกว่าสิบปีขอโทษ
ครับ
เก่งมากคือคือครูเปิ้ลเนี่ยถ้ายกตัวอย่างของนักวิ่งระยะไกลครับนะถ้านักวิ่งระยะไกลเนี่ยกล้ามเนื้อต้องดี
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ครูเปิ้ลเป็นอยู่แล้ว
ครับ
คือคือออกกำลังกายแล้วก็ก่อนวิ่งก็จะเป็นโยคะ
ครับ
หลังวิ่งก็จะไปสอนโยคะดังนั้นเนี่ยชีวิตประจำวันเกี่ยวข้องกับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อดังนั้นสังเกตว่ากล้ามเนื้อเขาดีกว่าคนอื่น
ครับ
แล้วก็วิ่งดีด้วย
อ๋อ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า เธอก่อนวิ่งเธอยืดเหยียดซะผม ซะผมหมดไฟเลยฮะ กูเอาอะครับ <laughs> ผม ผมเริ่มหมดไฟแล้วครับ พอวิ่งเสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมอยากทำผมก็อยากจะทิ้งตัว แล้วก็ดื่มอะไรเย็นๆ เธอก็ยืดเหยียดซะจน
แต่ครูเปิ้ลก็ยืดต่อ
กูครับ ปล่อยผมไปแต่ครับ แต่อะหลังจาก แต่ถ้า
ฮัลโหลเปิ้ล <chuckles>
แต่วันไหนที่วิ่งกับเธอ ผมรู้สึกสบายตัวอย่าง อย่างไม่เคยเป็นมาก่อนทั้งก่อนและหลังนะฮะ ซึ่งมันดีจริงๆ
อืม
ผู้ฟังครับ อาการบาดเจ็บไม่ใช่เรื่องน่ากลัวและไกลตัวเลยนะครับ ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้ เราสามารถเรียนรู้ที่จะป้องกันแล้วก็ฟื้นฟูได้ หากอาการเหล่านั้นเกิดขึ้นกับเราเอง อย่างที่เราคุยกันเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังมากมายนะครับ และที่สำคัญมาถึงตรงนี้ย้ำอีกทีนะครับ อยากแชร์เรื่องวิ่งหาเพื่อนวิ่ง เข้ามาในกลุ่มของเรานะครับ Step Life Runners และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตครับ ทำให้เราได้มีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ ให้คุณผู้ฟังได้มีเรื่องราวที่จะทำให้ชีวิตสนุกสนานขึ้นนะครับ และย้ำกันเสมอเลยนะครับว่าอย่าลืมรักษาความฟิตเพราะสุขภาพสำคัญเสมอครับ เจอกันใน อี พี หน้าและในท้ายที่สุดเราจะพาคุณผู้ฟังที่เป็นแฟนประจำของเราที่ติดตามกันมาตลอด มีมาราธอนแรกในชีวิตให้ได้เลยครับ นี่เป็นคำสัญญาจากพวกเรานะครับ ผมน้าเน็กเกตเสพสวัสดิ์ปาลักกวงศ์ณอยุธยาครับ
ผมป๊อกอิทธิพลสมุทรทองครับ
หมอเมย์แพทย์หญิงสมิตดา สังขโพค่ะ
ลาคุณผู้ฟังนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Step Life First Time Marathoner สนับสนุนโดยกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป Know you can.
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.